สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Agaligo DIY นะครับ วันนี้เราจะเอามาใช้ในโหมดเป็นภาคจ่ายไฟอินเวอร์เตอร์ที่แปลงไฟไฮโวลต์จากแสงอาทิตย์นะครับ มาจากแผงที่ผลิตไฟอยู่ประมาณ 300-400 โวลต์นะครับ เพื่อเอาไปขับแอร์ขนาด 24,000 BTU ให้ท่านดูเป็นแนวทางนะครับ ก็คือถ้าใช้เป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ ท่านไม่ต้องดัดแปลงแอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น fixed speed หรือแอร์อินเวอร์เตอร์ต่อตัวนี้เข้าไปและจ่ายไฟ 220 โวลต์ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ ลดค่าไฟท่านได้ทันทีนะครับ แถมช่วงที่ท่านไม่ได้เอาไปใช้งานกับแอร์นะครับ ข้างบนของเครื่องมีช่องเสียบไฟ 220 โวลต์ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ทำอย่างอื่นได้อีกนะครับและเดี๋ยวเรามาดูว่าองค์ประกอบนะครับที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมต่อไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ บางส่วน ตรงนี้เราจะไว้ต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ ผ่านคัตเอาท์แล้วก็เข้า surge หรือว่ากันฟ้าผ่านะครับ แล้วท่านก็ตอกสายลงดินนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาเข้าที่ DC breaker นะฮะวิ่งมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ตรงช่อง PV นะครับ ตรงเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะรับไฟของการไฟฟ้ามานะครับ มาเข้าข้างบนและออกมาเข้า Sino timer นะครับ เพื่อไว้เปรียบเทียบค่าพลังงานนะครับ และท่านก็วิ่งเข้ามานะครับ ตรงจุด AC in นะครับ ตรงจุดนี้ ผมจะติดชิโนเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งขาออกของเครื่องนะครับ ที่เป็น AC out นะครับ มาไว้ฝั่งนี้เพื่อที่ท่านจะได้เปรียบเทียบได้นะครับว่าเมื่อเราผลิตไฟจากโซลาร์เซลล์แล้ว ไฟของการไฟฟ้าผลิตเท่าไหร่ ไฟโซลาร์เซลล์ผลิตเท่าไหร่ ก็จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายนะครับ AC out มาที่ Sino timer ผมก็ต่อจุด AC out นะครับ วิ่งมาเข้าที่ว่า Input ของ Sino Timer นะครับ และเดี๋ยว Output เราจะต่อไปเข้ากับ Air นะครับของระบบ ตัวนี้เป็น Air Inverter ขนาด 24,000 BTU นะครับ และด้านล่างนี้ก็คือเบรกเกอร์สำหรับเปิดปิดแอร์นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดต่อไฟตรงจุดนี้กันนะครับ เราก็จะเริ่มต้นนะครับ ด้วยการที่เอาไฟ AC ที่มาจ่ายตรงเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ถอดจากเบรกเกอร์นะครับ มาเสียบเข้าตรงจุด AC input ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะปล่อยไฟเข้ามานะครับที่อินเวอร์เตอร์ตรงจุด AC in นะครับ ของอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วเอา AC out นะครับที่ออกจากชิโน timer นะครับคู่นี้มาต่อเข้าที่ เบรกเกอร์ของแอร์นะครับ เพื่อที่จะจ่ายพลังงานไปที่แอร์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินระบบเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเอาไฟของ ไฟการไฟฟ้านะครับ วิ่งมาเข้าที่ AC breaker นะครับ แล้วต่อมาลงที่ชิโน timer นะครับ แล้วก็วิ่งมาเข้าตรง AC in ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟแผงโซล่านะครับ เอามาเข้า surge นะครับ ต่อสายดินเข้า DC breaker นะครับ วิ่งมาเข้าตรงจุด PV นะครับ ก็คือแผงโซล่า ส่วนตรงนี้จะเป็นขาออกนะครับ ไฟ 220 โวลต์นะครับ ผมมาต่อเข้ากับชิโน timer เพื่อให้ท่านไว้เปรียบเทียบพลังงานได้นะครับว่า ก่อนใช้และหลังใช้ เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ออกไปเข้าตัวเบรกเกอร์ของแอร์นะครับ ผมจะทำการวัดไฟนะครับ ของแผงโซล่านะครับ ให้ท่านดู ไฟที่ได้จากแผงนะครับ 397 โวลต์ มาจากแผงโซล่า 610 วัตต์จำนวน 8 แผงต่ออนุกรมกันนะครับ เครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ power โอเคนะครับ เปอร์เซ็นต์ 85% นะครับ อุณหภูมิของเครื่อง 40 องศา ผลิตไฟออกมาได้ที่ 224 โวลต์นะครับ มาดูตรงชิโน timer อันนี้คือจ่ายให้กับ แอร์ขนาด 24,000 BTU นะครับ ผมจะทำการเปิดแอร์นะครับ ตั้งอุณหภูมิสัก 22 องศานะฮะ นี่นะครับ แอร์ก็ออกแล้วนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ กระแสเขาจะค่อยๆเพิ่มนะครับ เขาไม่มีการกระชากของไฟนะครับ เขาจะค่อยๆเดิน วิ่งจาก 0 แอมป์ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้น 1.5.6 เห็นไหมครับ อันนี้ข้อดีของแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์พอไม่กระชากไฟนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะไม่ทำงานหนักนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ เห็นไหมครับ พอแอร์ทำงานแล้วไฟฝั่งของการไฟฟ้านะครับ เป็น 0 แอมป์ก็คือมีแต่โวลต์นะครับ เข้ามา standby แต่ไม่มีการจ่ายไฟออกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เท่ากับว่าเราเปิดแอร์ฟรีนะครับ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ หรือแสงแดดนะครับ เป็นตัวจ่ายให้กับแอร์ของเรา นี่นะฮะ รอให้เขา speed เขาไปเต็มที่ก่อนนะฮะเขากำลังค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะลดแอร์ลงมาอีกนะครับเอาสัก20องศา ครับพอผมลดอุณหภูมิมาเหลือ20องศานะครับแอร์ก็กินกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 5.1 5.3 นะครับ แต่ถามว่าไฟของการไฟฟ้านะครับ ยังคงเป็น0แอมป์นะครับก็คือ ถึงแม้เราจะเปิดความเย็นที่20องศาก็ไม่มีการดึงไฟการไฟฟ้าเข้ามานะครับ เครื่องก็เริ่มระบายความร้อนนะครับมีเสียงพัดลมของอินเวอร์เตอร์ดังขึ้นมานะฮะ นี่ฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ใช้ไฟฟ้า มาเปิดแอร์ได้ฟรี นะครับโดยไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับ แต่ว่าระบบนี้จะเหมาะกับ เปิดแอร์เฉพาะช่วงกลางวันที่มีแดดเท่านั้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะลองนะครับ ใช้ไฟของการไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ นี่ฮะกินกระแสอยู่ประมาณ 2.9 แอมป์นะครับ ผ่านระบบอินเวอร์เตอร์มานะครับ แต่ไฟมันพอขาออกมันจะตกนะครับถ้าใช้ไฟของการไฟฟ้าอย่างเดียวนะเห็นไหมฮะ มันก็กินกระแสอยู่ประมาณ 4 แอมป์นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยไฟจากแผงเข้ามานะครับเอาผมปล่อยไฟจากแผงนะครับ พอปล่อยไฟแผงปุ๊บ ไฟการไฟฟ้าก็จะหยุดทำงานนะครับเพราะว่า ไฟของโซลาร์เซลล์ ชนะนะครับพอชนะเขาก็จะจ่ายไฟออกมาได้นะครับ เป็นไฟที่มาตามปกตินะครับโดยเอาไฟของการไฟฟ้าเป็นไฟ backup หรือสำรองนะครับใช้เวลาช่วงที่ เวลาแดดอ่อนหรือแสงแดดเมฆมาบังแดดนะครับทำให้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ลดลงนะครับไฟการไฟฟ้าเขาก็จะมาเติมตรงนั้นให้นะครับแต่พอถึงตอนเย็นนะครับตอนไม่มีแดดแล้ว ระบบนี้ก็แนะนำว่าให้ปิดนะครับหรือว่าตั้งนาฬิกา ตั้งเวลาไว้ก็ได้นะครับเช่นเปิดแอร์ตั้งแต่9โมงจนถึง4โมงเย็นก็ให้ระบบหยุดทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ถึงจะเหมาะสมกับการทำงานของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ครับจากคลิปที่ท่านได้รับชมไปนะครับก็จะเห็นว่าผมเอาตัวอินเวอร์เตอร์นะครับมาเป็น ชุดจ่ายไฟหลักในเวลากลางวันนะครับเราทำงานด้วยโซลาร์เซลล์ ผลิตไฟออกมาเพื่อที่จะเปิดแอร์ได้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟในตอนกลางวันนะครับโดยเอาไฟการไฟฟ้ามา backup ในยามที่แสงแดดไม่เพียงพอนะครับ เราต้องมีไฟ2แหล่งนะครับอย่างน้อยก็คือ ไฟแผงแล้วก็ไฟการไฟฟ้า แต่ถ้าใครที่มีแบตเตอรี่ที่เป็นไฮโวลต์ก็เอาแบตเตอรี่ไฮโวลต์มาร่วมก็ได้นะครับ ตามที่เห็นก็จะทำให้ค่าไฟไม่มีนะครับ เราก็เปิดแอร์ได้ฟรีๆอย่างสบายใจนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้เพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ ในการ เอาระบบโซลาร์เซลล์ไปลดค่าไฟนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตรงนี้นะครับจะมีรูปลั๊กให้เสียบ ท่านก็สามารถที่จะเอาไฟตรงนี้นะครับ ไปใช้ได้ด้วยนะครับ ไม่ได้จ่ายไฟได้เฉพาะแอร์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นก็เสริมเข้ามาได้นะครับ เช่นท่านเอาพัดลมมาใส่เพิ่มความเย็นให้ทั่วห้องนะครับ